สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีอีสาน การเก็บเห็ดสมัยซุมื้อเด้อครับเด้อ ส่องไฟเอาเลยครับบ่ซั้นบ่ทันครับนี่ครับเห็ดระโงกครับโอ้ยมีแต่ดอกงามเลยครับ นี่ครับบานก็มีครับ ต้องส่องไฟเอานะครับแต่บ่ส่องไฟเอาก็ บ่ทันเพิ่นครับ มาเก็บเห็ดซุมื้อต้องเอาไฟมานำซุคนน่ะบ่ซั้นบ่ทันครับนี่ โอ้ยกำลังงามเลยครับเห็ดเห็ดระโงกครับ เริ่มออกหลายแล้วครับ เริ่มออกหลายแล้ว อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ออกแล้วเห็ด แต่ว่าคนเก็บก็ หลายแล้วครับย่างตำกันอยู่ แต่ว่าเห็ดเห็ดก็หลายครับคนก็หลาย แบ่งๆกันเอาพอได้กินครับ นี่ครับดอกตูมก็มีครับ กำลังไข่ กำลังสิกำลังไข่กำลังโผล่ดินนะครับ เยี่ยงไฟเอาเลยครับพี่น้องซุมื้อนี้บ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้สมัยเป็นเด็กน้อยนั่น แจ้งออกค่อยไปหา นี่เห็ดไข่ก็ออกครับ นี่ครับเห็ดไข่กำลังจุ่มเหมือนกันครับ สิออกอีกหลายมื้ออยู่ครับคันจุ่มๆลักษณะจั่งซี้ครับ สิได้เก็บอีกหลายมื้ออยู่ดอกคือ นี่กำลังตูมอยู่นี่ แต่ว่าเอาไว้เอาไว้บ่ได้แล้วครับเอาไว้ หายครับ เพราะว่าคนคนหลาย มาเบิ่งกันครับพี่น้องสิมีพ้อเห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้ ส่วนมากสิเป็นส่วนหลายสิเป็นเห็ดระโงกเลยครับนี่ครับเห็ดระโงกเหลืองครับนี่โอ้ยหนึ่งสองสาม หมู่นี่สามดอกเลยนี่ กำลังงามๆเลยครับสามดอก หมู่นี่สามดอกเลยนี่ โอ้ยสุดยอดเลยครับผม สามดอกกำลังงามเลย นี่บานแล้วครับ สงสัย หลอดตามาแต่เมื่อวานมานี่ นี่ครับโอ้ยดอกนี่เห็ดระโงกขาวครับนี่ ดอกยางใหญ่เลยครับ เบิ่งครับดอกยางใหญ่เลยครับ มีเห็ดหยังออกแหน่เห็ดแดงก็ออกครับนี่เห็ดแดงครับ เห็ดแดงก็ออกครับนี่ เห็ดแดง เห็ดแดงก็ออกอู้เห็ดละโงกครับ พุ่มนี่เป็นจั่งใดเนาะหนึ่งสองสาม สี่ห้าโอ้ย หมู่นี่ห้าดอกเลยครับกลุ่มนี้ ได้หม้องละส่ำนี้สิบหม้องก็พอแล้วครับ ได้ห้าดอกเลยบ่นี่ บ่ได้ปลูกเลยครับนี่เห็ดเกิดเองตามธรรมชาติเลยครับมันจะเป็นดินทรายนะครับ ออกดีดินทรายนี่ นี่ครับวันนี้ห้าดอก เป็นดินดินทรายครับ เห็ดระโงกเพิ่นมักออกแถวแถวดินทรายนะครับ นี่ครับอุ้ยกำลังงามเลยครับ สุดยอดเลยครับ มีแต่เห็ดระโงกครับพี่น้องมื้อนี้ได้แต่หมานแต่เห็ดระโงกมื้อนี้หมานเห็ดระโงกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับหมานเห็ดระโงกมื้อนี้ มันหมาน โอ้ยสุดยอดเลยหมานหมานมื้อนี้ นี่ครับบ่นี้เป็นจั่งใดเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ่นี้หกครับนี่ ปุ่มนี้หก อังปานปลูกกันเลยครับนี่ บ่ได้ปลูกครับเกิดเองโดยธรรมชาตินะครับนี่บ่ได้ปลูกครับ นี่ครับบ่มีบ่มีไผมาปลูกครับเกิดเอง นี่ครับบ่นี้หกดอก จำหม้องไว้เด้อปีหน้ามาเอาใหม่ จำหม้องนี้ไว้แล้วนี่หม้องนี้ออกหกดอกนี่ต้องจำไว้เลยครับบันทึกไว้เลย ปีหน้ามาเอาใหม่ นี่ครับโอ้ยสุดยอดเลย นี่ครับมีแต่เห็ดระโงกนะครับพี่น้องมื้อนี้ เห็ดอื่นก็มีอยู่แต่ว่าสิห่างๆนะครับ แต่ว่าส่วนมากสิได้เป็นเห็ดระโงกนะครับ ส่วนมากสิได้เป็นเห็ดระโงกนี่ครับเห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาวก็ บ่ได้หลายเท่าใด นี่ครับกำลังกำลังงามเพราะว่า ส่ำนี้แหละเพราะว่า ถ้าบานกว่านี้ก็ เขาเอาคือสิเอาไปแล้วโอ้นี่เห็ดปวกครับ พ้อเห็ดปวกแล้วครับ มื้อนี้มาพ้อเห็ดปวกโอ้สามดอกโอ้ยกำลังงามเลยเห็ดปวก นี่ครับเห็ดปวก ครับก็สำหรับพี่น้องที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนั้นแม่นเด้อครับเด้อ และกดกระดิ่งเพื่อตามคลิปใหม่